บิงบิงไม่ต้องดึงนะไปดึงเอง
แม่กิฟ
อะไร
มาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่อ่ะ
ตัวนี้นะ
ทะเลไง
ตัวนี้นะ
แล้วคนเยอะแยะแล้วโป๊ปะเนี่ย
โปอะไรกางเกงโหขายาวเลยเห็นไหมกางเกงขายาวเลยเนี่ยดูดิ
โอ้โห ไม่ได้นะแม่กิฟทำแบบเนี้ยเอ้า
อะไร เดี๋ยวก็ผลักตกไปนู่นเลย
แหมเนี่ยเมื่อกี้ผลักมาใช่ไหม
อ่ะไงนะ
เนี่ยพ่อก็จับนี่แล้วก็เสยเข้านี่เป็นไงเป็นไง
เออ ไม่ระหว่างที่จับนี่ใช่ไหมพ่อจับนี่มือนี้กำลังมาแล้วแม่เห็นแล้ว
เนี่ยจะเสยมาเนี่ย
นี่แม่อย่างนี้เลย ปิดนี้เลยปิดเลยปิดเลยเป็นไง
บิดแขน
ปิดเลยเจ็บแล้วตอนนี้ช็อตนี้จับเจ็บแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้จับนี่ใช่ปะพอจะบิดใช่ปะบิดกลับแล้วก็ เสยขานี่เลือดออกนี่เลือดออกแล้วเย็บ4 เข็ม
ค้างแตก
ขาแตกไปแล้วจบ
ยัง
ยังอีก
จังหวะจะเสยมา
ใช่เมื่อกี้เสยอย่างเงี้ย
เสยมานี้แม่เห็นแล้วห่างตาเนี้ยที่ใส่แว่นเนี่ยเห็นแล้วแม่นี่ ปัดไปเลย ปัดไปแล้วใช่ไหมยังไม่จบนะก้านคอเข้าไปถึง ก้านคอเลยนะ
เก่งมากยก ขายกเตะก้านคอ
ก้านคอเลยถึงเลยเนี่ยโป๊กโป๊ก
นี่เมื่อกี้ยกใช่ป่ะยกใช่ป่ะน่ะยกมานี่ขวานี่ ขวานี่ ขวานี่แล้วดันถอย
ดันไม่ได้
ดันไม่ได้เหรอขวานี่ปุ๊บปุ๊บ ศอกศอกนี่โหนกแก้มตรงนี้เนี่ยนี่โหนกตรงนี้โหนก
แตกหมดแล้วนะ
แตกแว่นหลุดปึ๊กแว่นร่วง
แม่ขาหลังมานี่พ่อแบงค์ตกแล้วนะจังหวะนี้พ่อแบงค์ตกแล้วนะเนี่ย
ลงไปกองอยู่นู่น
ตกแล้ว
แล้วว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ยังไม่ตกเลย
ยังแม่กิฟลองมาเด้นี่แม่กิฟมาอย่างงี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่ศอกตีเข่าตีเข่าปึ๊กเจาะยางยางแตก
รั่วเลยข้างนี้รั่ว
รั่ว เดินลองเดินลองเดินหนังไงเป็นไง ยางแตกไปแล้วทีนี้ไม่มีแรงนะยกขาไม่ได้
จังหวะ แม่รู้แล้ว พอแบงค์จับข้างนี้พอแบงค์จับปุ๊บจับรู้ละห่างตานี้ดีอยู่เห็นเข้ามา
เข่ามาแล้ว
ตายเลยตาย
มือข้างนี้ยังมีอยู่
ตายเลยถอยเลยเช็ดหน่อย
อ๋อแล้วทำไงมือข้างนี้ทำอะไร
ทำไงดีอะ มือข้างนี้สั่นแล้วสั่น ฟันไปที่ขานี่
อย่าให้พ่อตกหรอกแล้วเลย
มือแตก ทำแย่ขาแตก
ยางแตกอีกแล้ว
แตกกว่า
อ๋อเดินกระเพก
ทะเลไปแล้วทะเลตกน้ำแล้วจังหวะนี้ตกแล้วนะ
ทะเล ทะเลอย่างนี้เลย
จังหวะนี้ตกแล้ว
ตกเลยไหม
ตก
จบเลยเหรอ
จบ
ยัง
ยังไม่ตก
อีกนิดนึงทะเลทะเลทะเลปุ๊บเอาขานี้เกี่ยวตอนจะตกน้ำอ่ะเกี่ยว อย่างนี้อ่ะ
ไม่เอา แฟนต้องตกคนเดียว
ตกสองคน
กิมไม่ตกไม่เอาเดี๋ยวผมเปียกขี้เกียจสระผม
ตกสองคน ไม่มันแค่นี้น้ำมันแค่
ไม่กิบตกไปคือเปียกถ้าจมอ่ะ
นี่ ถ้าตกคือจมเหรอ
จม
จมเลยเหรอ
ไม่สามารถ
ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
ตกปุ๊บพอตกปุ๊บขากิบหดเลย
อ๋อ
ขาหดปุ๊บแล้วกิบจะลงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
แล้ว ตอนขึ้นมาหัวไม่ได้ขึ้นนะ
ไม่ขาขึ้นมาก่อน
ขาขึ้นมาก่อน
แต่ตอนนี้พ่อแบงค์ตกไปแล้ว
บิงช่วยนี่บิงว่ายอยู่บิงดันพ่อแบงค์ช่วยระหว่างที่ช่วยมาก็ ฟาดพ่อแบงค์ฟาดถึงนี่อย่างนี้เลย
ตะคริว เห็นไหมพอพ่อแบงค์เปิดแม่จับไว้ตะคริวกินแล้วจังหวะเนี้ยไม่ได้แล้ว ตก คือแบบ ชนะ
ผม
จบ
สรุปแล้วโดนตะคริวกิน
จบ
เอามากินลงมาด้วย
หนีกัน
เอามากินลงน้ำกันไหม ลงมาเบาลองดิ
ไม่เอาเดี๋ยวผมเปียกเนี่ยสระผม
ลองเบา
แบงค์ไม่ยอมไม่เอาเดี๋ยวหายใจไม่ได้เดี๋ยวน้ำเข้าจมูก
งั้ นลงธรรมดานี่ขึ้นแพขึ้นแพไม่ต้องเปียกก็ได้ขึ้นแพอย่างเดียว น้าไม่กิฟจะขึ้นเรือหน่อย
แม่
เมื่อกี้
แม่จำได้นะ
พ่อแบงค์ตกใช่ไหมพ่อแบงค์ไปเอาแพมา
ยังไปอีก
ยังให้แม่กิฟลง
ไปพามาทำไม
โอเค
ไม่เอา เดี๋ยวพ่อแบงค์แกล้งอ่ะ
น้อยจริงน้อยจริงน้อยนี่แม่กิฟลอยเรือแล้วเอาสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้พ่อแบงค์กับแม่กิฟน้องบิงน้องไบร์ทด้วย น้องไบร์ทน้องบิงด้วยบ๊ายบาย